ว่าด้วยเรื่องไข่เนาะ เอ็นดูอ่ะทุกคน เอ็นดูเรื่องไข่จ้า ก็18บวกให้ได้เลย ไอ้ที่ห้อยคออยู่อะนะ น่ารักเลยใดพี่ FC เอาให้น้องก็แจกนะทุกคน น้องแจก น้องก็แจกพี่ FC อยู่หน้างาน เอ็นดูแก้ว แก้วสวยเนอะเพื่อนซื้อให้อะเนอะ คือสายหยาบของเราทั้งคู่แหละ ทันกันดีบุ๋มว่าทันกันดี ชอบ น่ารักดี สนุกมาก คอนเมื่อคืนนี้สนุกมากทุกคนมีครบค่ะ ความหลุดความอะไรก็มีหมด ปกติเราไม่เคยเห็นไปไปโอดิโอหลุด แต่มีคราวนี้แหละ คือบ่อยมากอะจากที่แบบ จะไม่ชงกลายเป็นตัวเองชงเองบางทีนะ คือจะเล่นพี่ป๊อปจะแกล้งพี่ป๊อปกลายเป็น ยื่นไมค์ให้พี่ป๊อป ตุยตัวเองซะงั้น feel นั้นน่ะ มันมีเยอะมาก มันมีเยอะมาก น่ารัก ดื้อทั้งคู่ทันกันดี
เขาเห็นอีหยังวะมาเนี่ย อะไรนะ เอา
เดี๋ยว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 อะไรนะเมื่อกี้
ขอไข่ไหม ขอไข่
อยากกินไข่นุก
แมน
ดีนะไม่อยากกินไข่ปลาย
อะไรนะ
ดีนะไม่อยากกินไข่ปลาย
เฮ้ย ไม่อยากรู้อยู่ด้วยกันมา4, 5, 6 ปีมึงมีไข่ไหนเปิดให้ดูดิ มีไข่หรอวะ มีหรือเปล่า
ถ้ามาเปิดตัวนี้เดี๋ยวแบบ
เปิดให้ดูหน่อยหันหน้ามาก็ไม่เห็นแล้วมีกูกับมึงสองคนตอนเนี้ย
ไม่
ฮะ
แล้วเขาจะตาเหลือกอะไรขนาดนั้นน่ะ
ตอนเหลือเขาอยากเห็นไข่ปลายไข่เป็นยังไงวะ ไข่มีกี่ฟอง
ไข่มีสองฟองครับ
สองฟอง มันเป็นยังไง มันจะอยู่ตรงไหน
มันจะอยู่ตรงแถวนี้เนี่ยแถวนี้
มาอ่ะ มึงเสือผิดแล้ว
เอาทำไม
ภาษาทางการแพทย์เขาเรียกไข่หลังมึงคิดว่าตัวเองมีไข่หลัง มันเป็นไข่หำมันเป็นไข่หำ
เอามันเป็นไข่ทั้งไหนไข่
ไข่หลังมันจะอยู่มองนี่เพื่อนนี่
อ๋อบอกไข่หลังคือจังไข่หลังหมูเนี่ยเดี๋ยว
ไข่เพราะมันไข่หลัง
ไข่หลังไหม
ไข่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  สระไอขอไข่ ไม่เอกไม่เอก เฮ้ยสระไอบอกว่าไม่ไอ <laughs> ไม่ไอ สระไอขอไข่ไม่เอกไข่ไข่
ไข่ไม่มาอะไรหรือไม่ม้วนวะ
ไม่ใช่ไข่ไม่ใช่สระไอขอไข่ เดี๋ยวมึงถามว่าอะไรนะถามว่าอะไรนะ
ไข่สไล
สระไอ
ไม่
อ๋อ ไข่อ๋อ
มาอะไร
สระไอไม้มาราย
ไม้มาลายหรือไม้ม้วน
ไม้มาลัย อันนั้นมันไข่ตัวเอ้ยประมาณ โอ้
เอาช่างมาเถอะเอาไปให้เขากินเถอะ
สามต่อ เอาอีหลาเอากินไข่กินไข่มาแกออกมานี่
เอาแกออกไปเลย เอามือเข้าของมือ เดี๋ยวเข้ากูเข้า
รับดีๆนะครับระวังไข่โดนหน้า
ดูไข่มา
คิดดีไม่ได้เลย
จับไข่ดีๆนะครับระวังไข่ออก
โอ้ยโยนทำไม ไข่กระแทกหน้าเขาทำยังไงนี่ไป
เนี่ยไข่แตกหมดแล้ว
นี่เมื่อกี้ไข่ไปโดนหัวเขาแล้วนั่นน่ะ
โยนแรงมากเลยนะ
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยนพี่ต้อมแกจะห่อกลับบ้านเดี๋ยว พี่ต้อมแกจะห่อกลับบ้านเดี๋ยว
เออน่ากิน
น้องแกขอหน่อย
โยน เอานี่อยากกินไม่บอก เดี๋ยว ป๋าสันห่ออีกแล้วเหรอ วันนี้ก็ห่อ
ใครจะได้ไข่ปลาสัน เอาไหนเอาต่อไปไหน ยัง
เรามา
ไปวางไง ใครไป ปัวเข้มทุนน้ำปัวอาบพวกเทียเนาะ
อันนี้มันใครหรืออย่างวะเนี่ย
ไปไม่มีไข่นะครับไปมีแค่
ผมมีไข่ครับ